ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับปฐมวัยคุณครูเก่งโรงเรียนวัดไทยหาดพลอยเจเสงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเก่งก็มีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆได้มาทำกันนะคะ ก็คือฝาถูบ้านนะคะ ระหว่างอยู่บ้านในสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ เราจะอยู่อย่างไรให้มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เป็นที่รักของคนในครอบครัวแล้วก็พ่อแม่ของเราด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปกิจกรรมที่คุณครูเนี่ยได้สาธิตให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะคุณครูจะบอกก่อนว่าการที่เราได้ฝึกฝาดถูบ้านที่บ้านของเรานะคะ เราจะฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ของเราเนี่ยให้แข็งแรงด้วยนะคะ จะแข็งแรงยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูครูเก่งได้เลยค่ะ อ่ะค่ะนะคะ อุปกรณ์ในการฝาดของเรานะคะ ก็คือไม้ฝาดนะคะ ที่ตักขยะนะคะเด็กๆคนนะคะกำไม้ฝาดให้แน่นเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะกำเลยค่ะกำลงไปเลยนะคะนะคะ แล้วก็จับที่ตักขยะอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีพื้นที่บริเวณกว้างนะคะ เราควรใช้ที่ตักขยะ เพราะว่าเราฝาดไปตักไปนะคะ นี่ค่ะวิธีการฝาดนะคะนะคะฝาดอย่างนี้นะคะฝาดแบบพายเรือเลยค่ะนะคะเด็กๆทุกคนบางคน อันนี้คือสิ่งที่ผิดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ ผิดนะคะ ค่ะฝาดค่ะฝาดนะคะฝาดแบบพายเรือนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือตักน้ำใส่กระป๋องเลยค่ะ พายเรือ ค่ะนะคะพอถึงขั้นตอนการถูแล้วนะคะ การถูพื้นนะคะ เราก็จะต้องมีอุปกรณ์ไม้ถูนะคะ แล้วก็มีน้ำยานะคะฆ่าเชื้อโรคนะคะ ในกระป๋องนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่า แล้วก็น้ำยาที่ผสมนะคะ ยาฆ่าเชื้อนะคะ ใส่เลยค่ะ ใส่เลยนะคะ เราก็จะนี้ไปนะคะ ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ปิดค่ะ นะคะปิดให้แห้งเลยนะคะ เราจะทำให้พื้นเนี่ยสะอาดแล้วก็ไม่แฉะนะคะ นะคะถูอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ถูกต้องนะคะ กดไลค์นะคะ อย่างนี้ไม่ใช่ค่ะนะคะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ผิดนะคะ อันนี้ผิดนะคะค่ะถูอย่างนี้นะคะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ ถูเป็นแนวนะคะ ถูเป็นแนวนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ สะอาดนะคะ ค่ะสะอาดเอี่ยมอ่องเลยนะคะ เราก็จะมาล้างน้ำเปล่านะคะ ค่ะ ค่ะพริกแห้งแค่นี้ก็เอาไปตากแดดได้เลยค่ะ ค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปกิจกรรมกวาดบ้านถูบ้านของคุณครูเก่งนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจะได้นำไปใช้ประโยชน์นะคะ คุณครูเก่งก็ขอฝากเรื่องเอ่อการดูแลรักษาตัวเองในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ ใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ ถ้ามีความจำเป็นที่จะออกไปไหนก็ควรปิดแมสด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ สวัสดีค่ะ
เสน่ห์ลิเกคือความภูมิใจ อดีตแพร่หลายสินไทยเราไม่เป็นรอง เพชรพราวาวงาม เมื่อยามรำร้อง ระนาดปีกลอง เข้าคล้องดวงใจ เสน่ห์ลิเกเย้ายวนหอมฟุ้ง ช่วยกันผดุง บำรุงคู่ลูกทุ่ง ไทย งานวัดงานบ้าน